สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรกนกนิรราชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอัญพิชาพันประดับค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายศิรพุทธมิตรรวยครับ จากที่กระดาษที่บ้านเราเยอะครับ ก็เลยต้องคิดวิธี รีไซเคิลกระดาษให้มาเป็นประโยชน์นะครับ ก็เลยออกมาเป็น
โดยที่เรานำกระดาษไปฉีกเป็นชิ้นๆ และนำไปแช่ในน้ำหนึ่งคืนค่ะ
นำกระดาษที่แช่น้ำแล้วไปปั่นค่ะ แล้วก็เอามากรองเอาแต่เนื้อกระดาษ แล้วก็ผสมกับกาวลาเท็กซ์แล้วก็ดินสอพองค่ะ
ในการเพิ่มดินสอพองเข้าไป จะทำให้งานละเอียด
จากการทำโครงงานในภาพนี้คือหนึ่ง ลดลดกระดาษเหลือใช้ในบ้านสองใช้เป็นของที่ระลึกหรือตกแต่งบ้านได้ค่ะ
นำกระดาษมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ เราก็ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้
การนำนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ